ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง จำกันให้ดี คาถานี้ว่าสั้นๆ วันละเก้าจบ หลวงปู่สุภา กันตสีโร ท่านแนะนำว่า ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมสวดบทนี้ พุทธคุณสูงยิ่งนัก ช่วยดักทรัพย์ ดักโชค ใครเก็บเงินไม่อยู่ หาเงินไม่เก่ง เร่งทำตามนี้เลย แล้วชีวิตโยมจะดีขึ้น ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ คาถาที่ว่านั้นก็คือ พระคาถาปลุกแมงมุมดักทรัพย์ เป็นสุดยอดเคล็ดวิชา จากวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลังจากที่หลวงปู่สุขปารก ให้หลวงพ่อสุภากลับสู่เส้นทางธุดงค์ โดยได้กำหนดวันเดินทางไว้แล้ว แต่ก่อนการเดินทางเพียงสองวันเท่านั้น หลวงปู่สุขได้ให้หลวงปู่สุภาเตรียมตัวเรียนวิชาที่เป็นสุดยอดเคล็ดวิชาที่ท่านบอกว่า หลวงปู่สุภาจะเป็นคนแรกและคนสุดท้าย ด้วยหาผู้มีวาสนาบารมีจะเรียนได้ยากเต็มที ดอกไม้ธูปเทียน หมากพลูบุรี ถูกลูกศิษย์หลวงปู่สุขเตรียมไว้ให้หลวงปู่สุภาเรียบร้อย เพื่อเป็นเครื่องบูชาครูกับหลวงปู่สุข หลวงปู่ได้นำไปไว้ที่บูชาพระ และบอกหลวงปู่สุภาให้รอเวลาตอนสงัดคน จะสอนเคล็ดวิชาให้จนหมด พร้อมกับมอบตำราให้ไปติดตัว ซึ่งวิชานี้เรียกว่า แมงมุมมหาลาภ หลวงปู่สุขบอกว่า ในการต่อไป เณรน้อยจะต้องสงเคราะห์ผู้คนอีกมากมาย ความจน ความขัดข้อง การทำมาหากินฝืดเคือง เป็นทุกอย่างยิ่งสำหรับฆราวาส นี่คือสิ่งที่จะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ทางโลก ถามว่าทำไมจึงต้องเป็นแมงมุม มีเรื่องราวที่เณรน้อยควรจะรู้ไว้เป็นเครื่องประเทืองปัญญา เณรน้อยเคยเห็นแมงมุมตัวไหน ที่อดอยากปากแห้ง ตายคาใยที่มันขึงไว้ดักอาหารหรือไม่ แมงมุมเป็นสัตว์ขยันและสะอาด แมงมุมไม่ออกล่าเหยื่อในที่ต่างๆ เหมือนสัตว์ทั่วไป แต่แมงมุมนั้นจะชักใยสร้างอาณาเขตเอาไว้เพื่อดักแมลง ใยแมงมุมของแมงมุมกว่าจะได้นั้นต้องมีความมานะพยายามอย่างยิ่งที่ว่าแมงมุมเป็นสัตว์สะอาดก็คือมันจะไม่ออกไปล่าเหยื่อนอกเขตใยของมันมันจะไม่ไล่แมลงตกใจบินหรือคานมาติดที่ใยของมันแต่มันจะรออยู่กับที่รอจนเหยื่อเข้ามาติดใยของมันมันจึงออกมาพันซ้ำด้วยใย และจับกินพูดให้ฟังง่ายๆก็คือแมงมุมจะกินสัตว์ที่ถึงฆาตหรือถึงแก่วาระหมดชีวิตถือว่าหลงเข้ามาในใยที่ดักไว้ คือแมลงที่หมดเวลาอยู่ในโลกนี้ถือว่าหมดเวลาถึงที่ตายแล้วจึงมาติดใย ไม่ต้องออกล่าเหยื่อก็มีแมลงหลงเข้ามาให้กินจนเจ้าแมงมุมหมดบุญจึงตายจากโลกตามเวลาสมควร การเปิดร้านค้าขายเปิดบริษัทขายสินค้าเช่นกันเหมือนกับแมงมุมคือดักใยล่อเอาไว้หากไม่มีลูกค้าหรือแมลงมาติดก็จะมีชีวิตอยู่ไม่ได้คือกิจการต้องล้มไปในที่สุดการทำแมงมุมชักใย คือการใช้คาถาอาคมสร้างแมงมุมและใยอาคม เพื่อให้บริษัทห้างร้านที่มีแมงมุมชักใยอาคมนี้มีลูกค้ามาติดต่อมาซื้อมาขายมาเปลี่ยนอย่างคึกคักมีกำไรกำไรสมดังที่คิดไว้ นี่แหละคือหัวใจสำคัญของแมงมุมอาคมที่จะสอนเจ้าให้เอาไว้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าให้ร่ำรวยมีฐานะดีต่อไปในภายภาคหน้าปู่มอบให้เณรน้อยเป็นวิชาสุดท้ายก่อนจากกันและเป็นศิษย์คนแรกและคนสุดท้ายด้วยว่าชีวิตของฉันไม่ยืนยาวพอที่จะหาศิษย์มาสืบทอดวิชาแมงมุมนี้ได้อีกหัวใจสำคัญของวิชาแมงมุมนั้นแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนของการสร้างคือหนึ่งตัวแมงมุมต้องสร้างให้มีลักษณะคล้ายกับแมงมุมทั้งสัดส่วนลำตัวและส่วนที่เป็นขาใส่ในตาและเขี้ยวให้พร้อมเรียกว่าต้องให้ดูออกว่าเหมือนแมงมุมจริงๆเรียกธาตุทั้งสี่ลงอักขระปลุกเสกจนแมงมุมขยับตัวในอุคานิมิตถึงจะสำเร็จตามที่ต้องการ สอง ส่วนที่เป็นใย ต้องเอาสายศีลหรือด้ายที่เตรียมไว้มาเสกให้ได้ทีเสียก่อนจึงเริ่มชักใยแมงมุมสำหรับแมงมุมให้นำไปเกาะไว้บนใย สาม ลงอักขระเรียกสูตรเรียกนามจนครบตามตำรับที่ฉันสอนให้ทุกอย่างเมื่อประกอบเรียบร้อยแล้วปลุกเสกให้เห็นแมงมุมเคลื่อนไหวไปมาบนใย ในอุคนิมิตจะว่าเป็นมนจินดามณีก็คงจะได้กระมัง เมื่อถึงเวลาที่จะออกเดินทางหลวงปู่สุภาก็มากราบนมัสการลาหลวงปู่สุขซึ่งอวยชัยให้พรและประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วหลวงปู่สุขก็กล่าวว่าผู้สืบทอดตำราของปู่ในด้านแมงมุมคนแรกและคนเดียวหากเณรน้อยไม่ประสิทธิ์ประสานต่อไป ก็จะสิ้นสุดลงในมือของเณรน้อยนั่นเองสำหรับผู้ที่มีแมงมุมดักทรัพย์ไว้บูชาให้ตั้งนะโมสามจบสวดวันละเก้าจบก่อนนำติดตัวออกจากบ้านและให้ภาวนาคาถาแมงมุมดักทรัพย์ก่อนนอนดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะสุวรรณ ราชตัง มหาสุวรรณ ราชตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเสสาวา อิทธิวาพรามณีวา มะอาอูมานิมามา สุวรรณ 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 ราชตังมหาสุวรรณ ราชตังอังคตะเศรษฐีมหาอังคตะเศรษฐีมิคตะเศรษฐีมหามิคตะเศรษฐีปุริเสสาวา อิทธิวาพรามณีวา มะอาอุมานิมามา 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 สาธุ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้หวังว่าทุกท่านจะน้อมนำไปปฏิบัติกันนะครับและขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับและขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ